จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ที่ได้รับความเสียหายอย่างมากมายเช่นกัน ในส่วนของประเทศไทยนั้น จึงได้มีกลุ่มจิตอาสาให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และในครั้งนี้ทางบริษัทจงไท่เจี้ยนหมิงเอี้ยวเอียกรุ๊ปจำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตยาสมุนไพรเพื่อสุขภาพ จิวเจิ้งชิงเย่อเจียวหนัง ได้ร่วมกับร้านขายยาสิริโอสถ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยท่านวีรวัฒน์ กสิริวรานนท์ ดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ ได้ทำการแจกจ่ายยาชิงเย่อให้กับผู้ป่วยโควิด -19 และผู้เสี่ยงสูง ได้รับประทานกันอย่างทั่วถึง กับโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันกับภารกิจแห่งชีวิต ในครั้งนี้ได้มีสมาชิกสภาเทศบาล และคณะอสม.มาร่วมในการครั้งนี้ด้วยเช่นกัน และทางบริษัทจงไทเจี้ยนหมิงอิ้วเอียกรุ๊ปจำกัด หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เห็นพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หายและกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้อย่างเช่นเคย และขอกราบขอบพระคุณร้านขายยาสิริโอสถ โดยท่านวีรวัฒน์ กสิริวรานนท์และทีมจิตอาสาทุกท่านที่มีส่วนร่วมโครงการในครั้งนี้ ขอให้พี่น้องคนไทยโชคดีและเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ
ผู้ติดเชื้อนะครับให้5กล่องนะครับ แล้วก็คุณสามีนะครับ3กล่อง นะครับ ลูกกี่ขวบครับ
ลูกน่าจะสัก7 5 5 ถึง 7 ขวบ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคโอเคงั้นลูก5
ค่ะ
ถึง 7 ขวบนะครับ2กล่อง ทีนี้วิธีการทานนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ผู้ติดเชื้อครับขออนุญาตนะครับ
ฟังนะฟังนะ
ครับผม ทาน4แคปซูล3เวลา หลังอาหาร ติดต่อกัน 5-7 วันนะครับ แล้วก็ข้างอสมห่วงใยทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นไลน์แมนนะครับเป็นไรเดอร์เป็นกลุ่มเสี่ยงก็สามารถที่จะรับประทานได้